ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายพลังใบ กับเกม Roblox Map Build a zoo นะครับ ก็วันนี้ มาเปิดไข่คนดู ก็จะเป็นไข่ ฉลามขวานบัฟหิมะนะครับ แล้วก็ไข่ เอ่อเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ เป็นไข่อะไรนะ ไหนวะ เอ่อไข่จิ้งจอกเจ้าเล่ห์นะครับ ผมเปลี่ยนจากไข่ยีราฟนะ เป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นะครับ ก็จิ้งจอกเจ้าเล่ห์เนี่ย buff ฮาโลวีนนะ ส่วนอันนี้ buff เอ่อหิมะนะครับ ก็ มาดูกันว่า เวทเขาจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะ เออ มา มาจัดเลย ก็โชค สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ใครที่สนใจไข่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพร้อมฟักหรือไปฟักเอง แล้วก็ล่าสุดผมมี เอ่อจองเป็นแถวนะครับ ก็คือซื้อเป็นแถวแถว สิบสอง ฟองเนาะ แถว สิบสอง ฟองนะครับ แล้วก็เข้าห้องโชค สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับ ก็คือแถวหนึ่ง สิบสอง ฟองนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคนจองครบหมดเลย ทั้งสวนก็เข้าห้องโชคได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนจองไม่ครบก็สี่ทุ่มก็เข้าห้องโชคให้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ ก็มีประมูลด้วย มีขายไข่เอาไปฟักเอง พร้อมฟักมีหมดเลยนะครับ ใครสนใจก็ผมไลฟ์สดช่วงหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ฝากไปด้วยเนาะ มาคนดู จัดเลยดีกว่าเรา ก็ ฮะ ไอ ดี นี้ ไม่มี พาร์ทเหรอ ไอ ดี เอาดี มันมีนะ ทำไมมัน ฮะ อะไรวะ ผมจำได้ว่ามันมีนะเว้ย มาสองขวดไปลุยกันดู จัดไปครับ มันก็ขึ้นนะพาร์ทเนี่ย จอซ้ายเนี่ย <laughs> มาสองแสนแปดครับผม นกฟ้า ไคจูสามแสนยูนิคอร์นสองแสนหนึ่งนะครับ สองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่ง แสนแปด โอเค ไปลุย เกมน่าจะบั๊กนิดหน่อย เพราะว่า ข้างล่างซ้ายมันก็ขึ้นนะเออ มาอุ้ยนกใหม่นะครับ ไคจู ยูนิคอร์น สองแสนสอง สองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่ง โอเค ไปกันต่อ ขอลั่นๆหน่อยเด้อ อุ้ยไคจูนะครับ อุ้ยไคจูห้าแสนนี่มาแล้วไงไคจูห้าแสน แสนแปด สองแสนหก สองแสนหก สองแสนสี่ ไปเลย ค้างค้างโอกระตุก ผมเปิดหลายจอ ผม เอ เอฟ เค ไปอยู่อะไรแหลกๆแสนแปด สองแสนหก สองแสนหก ไคจูแสนแปด อุ้ยนกใหม่ห้าแสน นกฟ้านกฟ้าห้าแสน สวยครับสวย มาถือว่าลั่น ถือว่าลั่น ไปกันต่อ โอ้กระตุกกระตุก สองแสนสี่สองแสนหก สองแสนหนึ่ง สองแสนหกสองแสนหกสองแสนเจ็ดเออขอไคจูนกฟ้าเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆไคจูนกฟ้ายีราฟ โอ้ไม่เอาเดี๋ยวแสนแปดสองแสนหกเออแสนแปดสองแสนหกสองแสนสองโอ้โหไคจูมา ไข่นี่ไคจูออกโคตรดีอะคนดู ไข่เอ่อฉลามขวานนะ ไคจูออกดีมาก อุ้ยแปดแสนอัปปะก้าโอ้ไม่มาตัวละเอ็มไปเลยอ่ะ
Oh, wow.
ได้ลั่นอยู่นะแสนแปดนะครับสองแสนหนึ่งเจ็ดแสนโอ้โหไคจู เจ็ดแสนไม่มาเอ็มหนึ่งไปเลยอ่ะ สองแสนหนึ่งนะครับ สามแสนเจ็ดโอเคไปกันต่อ ลุย อะไรเขาบอกอะไรวะ เขาบอกว่าอะไร แชทกันแชทเลื่อนหายไปแล้วสี่แสนสองแสนหนึ่งนะสองแสนหกนะครับ แสนแปดแสนแปดสองแสนหนึ่งโอ้โห เอาเรื่อง ดูเกม เร็วไล่หกนาที <laughs> เขามาเร่งผมละ สองแสนหนึ่ง แสนแปดโอ้โหสองแสนหกสองแสนสี่โอ้โห ห้าแสนห้าโอเคไป ไปกันต่อ สองแสนหนึ่งสองแสนแปดแสนแปดสามแสนสี่ สองแสนหนึ่งสองแสนหกโอเค คือห้องโชคเนี่ยคนดูคือผมให้เขาสองเท่านะ ก็คือปกติค่าเข้าห้าสิบเนี่ยผมให้เขาร้อยหนึ่งเลย สองแสนแปดสองแสนหนึ่งแสนแปดสองแสนแปดสองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งก็คือแบบเราก็บอกเขานะเออขอทำคลิปหน่อยครับ ให้หนึ่งร้อยบูท ขอทำคลิปหน่อย ขอสิบนาที สองแสนหกสองแสนหนึ่งแสนแปดห้าแสนเจ็ดโอ้โห ไคจูมาแล้วไงนี่ไงนกใหม่มาอีกสองแสนแปดนกฟ้าน่ะ เออโอ้ค้าง โอ้โอ้โอ้กำ แหลกจัดเลย ไปกันต่อ อู้ กระตุกอะไรขนาดนั้นน่ะ สองแสนหนึ่งสองแสนแปดสองแสนหกสองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งอุ้ย ขอไคจูกับนกฟ้าเยอะๆได้ไหม ขอเยอะกว่านี้ ไคจู สองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งแสนแปดสองแสนหนึ่งโอ้ บ้าเลย สองแสนหนึ่งสองแสนหกอู้ห้าแสนเจ็ดยูนิคอร์นโอเคอู้สี่แสนห้าโอเคนกฟ้า สองแสนหนึ่งสองแสนเจ็ดโอเคไปกันต่อ มาสุดท้ายสำหรับไข่ ฉลามขวาน สามแสนสอง นกใหม่นะสองแสนหกนะครับสองแสนสี่สองแสนหนึ่งสองแสนหกแล้วก็แสนแปด มาต่อไปครับไข่ จิ้งจอกเจ้าเร่เออไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม จิ้งจอกก็ไม่มี มาไคจูมากิฟฟินกิฟฟินไคจูมาอีก กิฟฟินนกยุงโอเคไปไคจูมาสองตัวว่ะ ไคจูไคจูไคจูกูไคจูอีกสามแสนเจ็ดสองแสนแปดยีราฟมาอีกเอออุ้ยลั่นไม่แพ้กันนะเนี่ยลั่นไม่แพ้กันนะเนี่ย
Oh my god.
ต้องแบบนี้ดิ เบสสูสีกันหน่อยต้องแบบนี้ สองแสนหกสองแสนแปดไคจูสี่แสนเออสองแสนหกสองแสนแปดไคจูอีกเออต้องแบบนี้ เบสให้มันแบบใกล้เคียงกันหน่อยให้มันได้สู้หน่อย โอ้โหกระตุกค้างโอ้ สองแสนแปดสามแสนสามแสนเจ็ด สี่แสนโอเคสองแสนหกโอเค เรื่องเรื่อง ไปขอเปิดยาวทีนึง ขอเปิดยาวทีนึง มาสองแสนหกสองแสนหกแสนเจ็ดแสนเจ็ดสองแสนหก โอ้โหไคจูมาตัวหนึ่งสี่แสนโอเคสองแสนหกไคจูไคจูโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปลุย ไปกันต่อดูไปกันต่อ ขอเปิดยาวสักแถวแล้วกัน เอ้าอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เปิด สองแสนหกนะครับผมแสนเก้าสองแสนสามใครใหม่เอ้ยอันใหม่แสนเจ็ดโอเคสามแสนแสนเจ็ดสองแสน แสนกว่าสองแสนสองแสนโอ้โห ไม่ไหว เฮ้ย จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ไม่ไหวนะแบบนี้ ไม่ได้นะ มาทำแบบนี้ไม่ได้ มาสองแสนสามสองแสนสี่แสนเก้าสองแสนหก สองแสนหกแสนเก้าแสนเก้าสองแสนหกอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห บ้าเอ้ย แบบนี้ ไข่ เอ่อ ฉลามขวานบัฟหิมะกินขาดแบบนี้ เปิดอันนั้นดีกว่าเนาะ สองแสนหกแสนโอ้โหแสนกว่าโอ้โหโอ้โห อ่ะสองแสนหกสามแสนเจ็ด อ่ะไคจูมาอีกตัวหนึ่งโอเคยูนิคอร์นสองแสนเจ็ด ไปกันต่อ โอ้กระตุกกระตุกจัดเลยโอ้ โอ้ นี่ก็เร่งจังเลยเฮ้ย เร่งจังอ่ะยังไม่ถึงสิบนาทีเลยอ่ะ แย่ง สองแสนหกสองแสนหกอุ้ยสี่แสนห้าโอเค สองแสนเก้าสองแสนหก สองแสนสามสองแสนแปดโอเคมาสุดท้ายคนดูมาเปิดให้ก็ได้มามาเร่งจังเลยเฮ้ย ไม่ถึงสิบนาทีเลยจอดแม่ยุ่นยวนให้หน่อยดิ ไม่หยวนให้เลยอะโถ สองแสนหกสองแสนหกสองแสนสามสองแสนหก เอ่อโอ้โหเจ็ดแสนโอเคทิ้งทวนอยู่
Oh, wow.
อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ทั้งส่วนได้กี่ เอ็ม ห้าสิบสอง เอ็ม ก็ตามนี้คนดูเจอกันคลิปหน้าใครสนใจไข่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดต่อได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ